มาเทิงไห้อีกแล้วมื้อนี้ ขึ้นมาเทิงไห้อีกแล้ว พุ่นน่ะก่อไผ่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล้องมาตั้งพุ่นกัน ก่อไผ่บ้านสำหรับเฮ็ดบังกอลามพุ่นน่ะปีนี้เฮาบ่ได้สับก่อไผ่บ้านพุ่นน่ะบังกอลามไม่เฮ็ดบังกอลามเป็นสิบลำเศร้าลำเลย ผู้ใดอยากเฮ็ดบังกอลามมาเอาฟรีเด้อพี่น้องบ้านเมืองเอ้ย พุ่นน่ะมองเดียนกันพอดีตอนนั้นว่าว่าสิมาอันสุมหาเด้ว่าสิมาสุมแล้ว โอ้ย บาดที่นี่เพิ่นเลยว่าช่วงนั้นเนาะช่วงเดือนเมษาเพิ่นเลยว่า บ่ให้บ่บ่ให้สุมปลาเนาะ บ่ให้สุมปลามันทางการเขาเจ้าสิจับก็เลยบ่ได้สุมซ้ำก็เลยหก ทางฝุ่นปลาย่างหน่อยมื้อนั้นเฮ็ดจิบลงแล้วมื้อมื้อนี้มื้อนี้บ่ไปฮอดฝุ่นมื้อนี้สิพาไปชมบรรยากาศ ฝนตกเมื่อคืนนี้ น้ำท่วมให้ ป้าดโถ น้ำคือฝุ่นแถวบัดนี้ ทางนี้ก็โน่นไหลลงไปทางฝุ่นก็โน่นปลามันไหลลงมา โอ้ไปบ่ได้เลยบาดที่นี่ป้าดโถน้ำทำมาแห้งน้ำทำมาท่วมคักแน่แท้ ท่วมคักท่วมแน่แท้เนาะน้ำบัดนี้เนาะ นี่ละให้แปลงนี่ ให้แปลงนี่มีหาอะไร ยายจุยจ้างคนมาไถไถได้ประมาณเดือนหนึ่งละถ้าพอพอเดือนหนูหญ้าเกิดอีกแล้ว ถ้าปลูกมันผันผันบ่งามดีพี่น้องถ้าถ้าปลูกถ้าหญ้าธรรมชาตินี่โอ้ถ้าปลูกธรรมชาตินี่ผันงามหญ้าธรรมชาติ ป้าตัวน้ำคือท่วมคักแน่แถวบ้านนี่ นี่ละสาเทิงไห้ นี่ละสาเทิงไห้กบกะหลายอึ่งกะหลายดิ บัดนี้ยายจุยบัดนี้เห็นว่าน้ำได้หลายจังซี่อั่นฮอดฮอดสงกรานต์เดือนหกนี่หมดแอนแจ้นดินี่ บ่น่ะมองมองยายจุยปลูกเผือกไว้ มองยายจุยปลูกเผือกไว้ อันนี้น้องมันแพร่บ้านที่ยายจุยมาเอาไปกินประจำปลูกไว้ได้ปีหนึ่ง มีหกกอ โอ้ ปีปีไก่ปลูกบักฮุ่งเตี้ยไว้แถวนี้น้ำท่วมเบิด อันนี้บักฮุ่งบ่เตี้ยนี่ อันนั้นก็ไผ่กินจูน้ำท่วม อันนั้นกระพักน้ำอุ้มหนึ่ง แต่ว่าเผือกนี่คือสิบ่รอดดอกเผือกเผือกกิน โอ้กอไผ่มันก็อันนี้อยู่แต่ว่ามันน้ำท่วม อ้าตัว ฝนตกมื้อคืนนี่อย่างหนักเลย ฝนขี้ดินทรายไหลลงน้ำเลยคุณ ป้าตัวคือคุณคักคุณเนี่ยแท้ บ่ไปฮอดใจดอกมื้อนี้อยู่แถวนี้ล่ะ ย่างไปเบิ่งสวนทางคุณกัน โอ้ยค่อย ยังว่าปีนี้สิมีทุนบ่สิเอาเงินมาแต่ไสสิมาปรับดิน สิมาปรับดินหมองนี่ นี่หมองอันนี้ นี่อันอันนี้อันนี้ร่องกลาง ร่องกลางก็สิเกตลงมาใส่หมองนี่ บัดนี้ก็สิเอารถแมคโครมามาเฮ็ดให้มันเลิกๆยาวๆ แคบๆเฮ็ดบาไว้พร้อม บัดนี้หมองนี้ยายจุ้ยก็สิจัดล็อกตัวจัดล็อกให้เพื่อนๆมาอยู่นำ ผู้ใดที่เมืองกรุงเทพมาเด้อนี่ยายจุ้ยสิเฮ็ดหนทางหินเด้หมองนี้ขึ้นฝันไว้ซื่อๆความฝัน ความฝันว่าหมองนี้สิเฮ็ดเป็นถนนหินทางนี้ก็สิเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกล็อกสองข้าง ปุ่นน่ะน้ำฝนตกขึ้นนี่แพร่พาพาบอยู่พุ่นน่ะ เห็นว่าน้ำหลายๆจังซี่หั่น บ่ฮอดสงกรานต์ที่มันหมด นี่กอไผ่อีกสามกอหนึ่ง พุ่นน่ะมายายจุ้ยเอาแกบมามื้อนั้นเอาแกบมาใส่ น้ำท่วมกอไผ่บานท่วมแกบเลย โอ้ ให้ไกลบ้านมาปลูกอีหยัง ผู้ใดสิเซาก็บ่ให้เซา ปล่อยไว้ซื่อๆนี่ บ่แม่นว่าบ่ใหญ่เด้คนทุกข์คือกัน บ่แม่นบ่ใหญ่ โอ้น้ำคือหลายแท้ ไปเสียหญ้ากกย่างสิเมียบ้านแต่ว่าบ่ได้ถ่ายกกย่างเพราะว่าเฮ็ดคลิปกกย่างแล้วมื้อนั้นเฮ็ดคลิปกกย่างน้อยแล้วบุ้ย น้ำปกติน้ำใสๆเด้เคยมาเฮ็ดคลิปสอนหัวกับหมู่น้ำใสๆเคยเคยมางมหอยเฮ็ดลงคลิปกับหมู่ บัดที่นี่มันน้ำขุ่นเพราะว่าน้ำฝั่งนั้นให้มันไหลลงมา บัดนี้น้ำมันนี่ สิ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 มีพิษเพราะว่าเขาเจ้าฉีดฉีดยา กระจับวัชพืชไม่ช่างพุ่น อันนี้ มันก็สิไหลลงมานี่เห็นบ่ อันนี้เป็นสวนชาวบ้านทางนั้นก็สิเป็นหมู่บ้าน อันนี้เป็นสวนยางเขาเจ้า ยางเมียบ้าน จอดรถไว้ไกลๆพุ่น โอ้ มีหมดแห้งแล้วก็สั่นก็สิก้นบ่ก้นหัวมันดอกสิเอาเอารถไถมาเกดลงเอา มันเปียงแห้ง ชมบรรวิว ชมวิวบรรยากาศ อันนี้หัน อันนี้บ่แม่นห้องน้ำที่นี่ บ่แม่นห้องน้ำ ห้องนอนลูกชาย ตอนนั้นอันลูกชายมา มาเฮ็ดมาเฮ็ดคอกควายอยู่หม่องนี่ มาเฮ็ดคอกควายบัดนี้เล่เล่ให้เขามาไถให้ ให้เขามาไถให้บัดที่นี่ เขาเจ้าเรียกว่าไถแล้วมันมันถือแต่เหล็กโอ้ให้คนมาใส่เบ็ดกบกันสองอัน เห็นแต่เบ็ด บัดที่นี่ เขาเจ้าเลยบ่ไถหม่องนี้มันเลยหกคือเก่าบ่ไถเขาเจ้าว่าย่าน เขาก็บ่ไปซื้อนี่นะเขาว่าย่านย่านยางรถไถหัว <laughs> ห้องห้องนอนห้องนั่งห้องนอนลูกชาย มันเอาสังกะสีไปแล้วอันนี้เป็นคอกควายมันเลยหกรถไถบ่ยอมไถให้ มงพุ่นนั่นปีกายนี่ยายจุ้ยมา มาต้นอุ้มเล็บแมวดิพุ่นมาทำความสะอาดเผาคักแน่แล้วบัดนี้ มันเลยเหลือกกเหลืองงังของมันอยู่ มันก็เลยเกิดขึ้นมาอีกโอ้ยน้ำเนี่ย คือน้ำไหลแท้เนาะฝนตกแห้งเมื่อคืนฝนตกบางทีตุ่มยัง หนักเลย หมองนี้เขาก็เลยบ่ไถให้ซ้ำนี่แหละแต่เฮาบ่มีรถไถเห็นหยังเขาก็ย้าน ฮอดหนทางแล้วบัด ฮอดหนทางแล้ว ให้มันติดบ้านก็เลยว่า ปีหน้านี่ถ้ามีทุนมีหยังก็สิหาทุนมาก็สิมาบำรุง บำรุงเฮ็ดถนนผ่ากลาง หนทางอันนี้อันหมู่บ้านเด้นั่นหมู่บ้าน ห่างห่างจากประมาณสามร้อยเมตรห่างจากหมู่บ้าน อันนี้ก็เฮียนหลังหนึ่งอีก หมองนี้เพิ่นปลูกหยังน้อนี่เนาะ คุณรถมอไซค์เฮาจอดอยู่ อันหนทางไปวัดป่าท้องปานยามมื้อเช้าเฮาก็มื้อใดว่างเฮาก็ไปวัดป่า เฮาก็มาทางนี้แหละ ย่างไปฮอดรถแล้วนี่ เพื่อนๆเอ้ยชีวิตชาวไร่ชาวนา ก็บ่ติดลบดอกแต่ว่า มันก็ถือก็เป็นคนทุกข์ยากอยู่เฮาต้องพอใจพอเพียงเพิ่นปลูกอีหยังน้อนี่หม้องนี้เพิ่นมีที่แปลงหนึ่งเพิ่นปลูกอีหยังนั่นเดี๋ยวขึ้นไปส่องเบิ่งดูเพิ่นปลูกอีหยัง หม้องนี้เพิ่นมีที่แปลงหนึ่งเพิ่นสิปลูกอีหยัง โอ้เพิ่นต่อน้ำประปาเข้ามาแล้ว เพิ่นสิปลูกอีหยังบ่นี่แต่ว่าห้อยกล้วย กล้วยมาปลูกไว้ มันยายสิไปเบิ่งหม้องนี้กันเป็นไดมันสิไปได้บ่ มันสิไปได้บ่รถยายก็ได้ มันสิไปหม้องนี้ได้บ่ หม้องนี้ยายมากวนไว้เด้นี่ บ่บ่อยากให้น้ำมันไหลไหลลงมาคัก บ่อยากให้น้ำท่วมไหล เพิ่นน่ะขี้ดินทราย ขี้ดินทรายไหลลงมา โอ้ยแหมคือคักคือแน่แท้ ขี้ดินทรายไหลลงมาปานใดก็ยังบ่เต็มให้อยู่สานี่ก็ได้ ทำเนี่ย สาก็ได้ สาเทิงไห้ ทางนี้ก็หกหก สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน เอาอันไหนมันคือมันคือบ่ดับบัดนี้ เอามันคือบ่ดับ ดับตรงไหนล่ะบัดทีนี้มันคือบ่ดับมันค้างแล้วบ่ หรือว่ามันอยากเห็นหน้าคนเอาก็จะเห็นหน้าคนจักหน่อย เอามันมันค้างแล้วบ่โทรศัพท์ เอามันคือดับบ่ได้ เอาโทรศัพท์คือดับบ่ได้ล่ะบัดทีนี้ แต่ว่ามันก็ มันก็เดินไปอยู่ดีมันคือดับบ่ได้ โทรศัพท์คือดับบ่ได้เนาะบัดนี้ เพราะว่าเวลามันก็เดินไปอยู่เด้ เอาโทรศัพท์คือดับบ่ได้ ชึบ ชึบชึบเอา เอามันดับบ่ได้ไหม กดออกไปเลยก็ซั่น นี่มันสิเจ็บโอ้ยมันจัดเจ็บบ่ได้เลย เอามันคือหยังคือดับบ่ได้ แต่ว่าเวลาก็เดินไปอยู่เด้ อ๋ออ๋อ เอามันคือดับบ่ได้บัดทีนี้ เป็นอีหยังอีกเนาะบัดทีนี้ อึบ อึบ อึบอ้าวโทรศัพท์ดับบ่ได้ ถิ่มบักโจกกัน นี่ไหมดับมันได้ก็ดับบ่ได้ อืม เวลาก็เดินไปอยู่เด้